ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮาก็มากินบักหอยกับตำบักหุ่งนะครับ ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ เริ่มหิวข้าวแล้วครับ โอ้ คำแรกก็แซ่บครับ สุดยอด เพราะว่าหอยอันนี้เขาเอิ้นหอยนาเด้อครับ แต่ว่าซุมื้อนี้อยู่กรุงเทพฯ หากินยากอีหลีครับ โอ้ย ส่วนสิหาได้โคตรยากเลย ตำบักหุ่งก็แซ่บๆ ครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้แม่เฒ่าตำให้กินครับ แต่ว่าลืมถ่ายก่อนหน้านั้นครับ โอ้ เพิ่งใกล้สิอิ่มแล้วค่อยคิดได้ว่าสิมาถ่ายคลิปนะครับ กับข้าวเมนูตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ เที่ยงๆ นี่ต้องเสนอเมนูเลยนะครับ ตำบักหุ่ง หอย กับขนมจีนเนี่ย โอ้ สุดยอดครับ แน่นอนอีหลีครับ เข้ากันอีหลี ก็ตอนนี้นะครับ เพิ่งก็เริ่มเฮ็ดคลิป สองคลิป สามคลิป สี่ เฮ็ดเล่นไปเรื่อยครับ บ่มีเวียก ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิมีคนติดตามหลายบ่ ถ้าเกิดบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็กินไปถ่ายคลิปไปนำ แต่ว่าก็เขินๆ อายๆ อยู่ดอกครับ ตอนเว้าในกล้องอะนะ มือใหม่เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ โอ้ หอยหน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับ โอ้ แต่ว่าผมไปหาซื้อมาหลายตลาดอีหลีเด้อครับ หอยอันนี้หมด แต่ว่าซุมื้อนี้ของขึ้นราคา ของแพง แพงแล้วหายากอีก เคยไปถามแม่ค้า เขาบอกว่า เออ เซามาขายแล้วว่าซั่น มันแพง แต่ว่าผู้ใดฮู้จักตลาดที่มีบักหอยนาจั่งซี้ขายก็แนะนำมาได้เด้อครับ เพราะว่าหาซื้อยากอีหลี ผมอยู่แถวสายไหมเนาะครับ แต่ว่าก็หาซื้อยาก คันฮู้จักก็แนะนำกันมาได้เด้อครับเด้อ อยากกินอยู่ โดนๆ กินเทื่อดอกหอยอันนี้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ แซ่บอีหลีครับ แต่ว่าเวลากลับบ้านยามใดก็ว่าสิเอามาก็ลืมเอามาเรื่อยๆ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เริ่มเผ็ดแล้วครับ ขอบคุณครับ เอา กินเยอะคำก่อนเถอะนะ เอา จัดไป โอเคครับ ขอบคุณครับ